กับผมอดิศรเพียงเกษครับขณะนี้อยู่ที่ โรงแรมกรีนเลค รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ครับเวลาประมาณ 9:53 นาที โอ้เมื่อวานนี้ครับมีคนส่งข่าวมาจากโคราช <laughs> บอกว่าดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยเข้าห้อง ICU อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชโคราชครับนครราชสีมาผมก็ตกใจว่าเข้าจริงหรือเปล่าเช็คไปเช็คมาไม่ใช่ครับเป็นอาการป่วยทางการเมืองอย่างกระทันหันเพราะปากของดร.ไตรรงค์ครับแม่ยกเหตุผลต่างๆนานายกบรรพบุรุษของประเทศไทยขึ้นมายกล้นเกล้ารัชกาลที่9บอกว่าให้เลือกคนดีและพรรคการเมืองดีแต่พอเวลาพูดพรรคการเมืองกลายเป็นว่าให้เลือกพรรคไทยรักไทยแล้วก็อุทานแบบเสียหายว่าโอ้ชิบหายแล้วกู <laughs> จึงเป็นข่าวบอกว่าคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีดร.ไตรรงค์หรือดร.ตายลงนั้นเข้าห้อง ICU ที่โรงพยาบาลมหาราชเพราะปากเป็นเหตุครับโดยความเป็นจริงแล้วการพูดจาปราศัยในแต่ละพรรคการเมืองก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ดร.ไตรรงค์เนี่ยมักจะ ยกตนข่มท่านทั้งๆที่ตนเองเนี่ยลอกคราบมาจากประชาธิปัตย์มาเชียร์คนที่ทำรัฐประหารแค่นี้ก็เป็นบาปเป็นกรรมแก่ชาติบ้านเมืองอยู่แล้วครับขออวยพรให้ดร.ไตรรงค์นะครับตายลงเนี่ยหายวันหายคืนนะครับออกจากห้อง ICU ICU <laughs> ทางการเมืองดร.ไตรรงค์แห่งพรรครวมไทยสร้างชาติหรือว่าพรรคชาติรวมชาติสร้างชัยจงหายจากการป่วยแบบหัวใจวายกระทันหันที่โรงพยาบาลมหาราช <laughs> จังหวัดโคราชเพราะปากเป็นเหตุครับชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นายชิบหายอยู่ที่ปากความเป็นจริง ก้นลึกของหัวใจดร.ไตรรงค์ดูคลิปจากพวกเราไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยตลอดจึงเป็นจิตสำนึกอันแรกว่าพรรคการเมืองที่ดีที่ประชาชนควรเลือกคือพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรครวมไทยสร้างชาติยังไงอย่างนั้นครับ <laughs> ชิบหายแล้วกูดร.ตายลงดร.ตายลง <laughs>